เมื่อหลายปีก่อนฉันได้เคยอ่านหนังสือธรรมะเล่มหนึ่ง ซึ่งเขียนโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล พระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง มีประโยคหนึ่งที่ประทับใจมากๆ ท่านกล่าวเอาไว้ดีมากๆในหนังสือ ท่านบอกเอาไว้ว่า ที่ใดที่ใจเป็นสุขที่นั่นคือบ้านของฉัน ซึ่งจากประโยคนี้เราหลายๆคนอาจเคยทำให้ใจของตัวเองหลงทางกลับบ้าน นั่นก็คือหลงลืมการมีสติอยู่กับปัจจุบัน เราหลายๆคนรวมทั้งตัวฉันด้วยเมื่อสมัยก่อน ก็เคยปล่อยให้ใจของตัวเองไปจมอยู่ในความทุกข์ ไปจมอยู่ในความเศร้า ไปจมอยู่ในความผิดหวัง ไปจมอยู่ในความเสียใจ ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง ความกลัว ความวิตกกังวล และอารมณ์อื่นๆ ที่ทำให้จิตใจของเราหลงทางที่จะกลับบ้านของตัวเอง ต่อเมื่อเราได้มาฝึกสติ ต่อเมื่อเราได้มาฝึกสมาธิ เมื่อเราได้มาสวดมนต์ไหว้พระ เมื่อเราได้มาเรียนรู้กฎธรรมชาติ ซึ่งเป็นกฎธรรมดาของชีวิต ธรรมะก็คือธรรมชาติ กฎธรรมชาติก็คือกฎพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทุกๆคน เมื่อเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจึงสามารถนำใจของเรากลับมาที่บ้าน บ้านที่แท้จริงของใจก็คือการมีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง